สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลยทีเดียว ตอนที่เรากลับไปเมืองไทยคราวก่อน เราไปเที่ยวบ้านเพื่อนมา ถึงได้รู้ว่าเพื่อนเราอะทำรถบ้านเอง สุดยอดไปเลยใช่ไหม รถบ้านคันนี้เพื่อนเราสองคนสามีภรรยาเขาทำกันเอง DIY ล้วนๆ คุณภรรยาเขาเป็นนักออกแบบบ้านอยู่แล้ว ได้หันมาลองออกแบบภายในรถดูบ้าง ส่วนคุณสามีก็เป็นลูกมือ ทำตามแบบตามใจคุณภรรยานั่นแหละ อุปกรณ์ต่างๆก็หาซื้อได้ทั่วไป ทำบ้างหยุดบ้าง มีเวลาก็มาทำต่อ อยากจะบอกว่าเห็นเป็นมือสมัครเล่นอย่างเงี้ย แต่ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะ แอบมางัดแงะเขาซะหน่อย ชอบจังเลยอ่ะ ช่องใส่ของใหญ่มาก แถมด้านล่างตรงนี้ยังเป็นที่วางของได้อีกด้วยนะเนี่ย ไอเดียเขาดีจริงๆเลยด้านหลังผ้าตรงนี้แทนแทน ซ่อนแอร์เอาไว้จ้า นี่เปิดท้ายรถมาก็ไม่เขินเลยนะเนี่ย นึกออกไหม บางคันเปิดท้ายรถมาแล้วเรานอนเอกเขนกอยู่อะ ก็เขินนิดหน่อยแหละ ไปค่ะ เราปีนขึ้นไปดูแผงโซล่ากันแผงใหญ่มาก อย่างนี้เก็บไฟได้เยอะเลยนะเนี่ย แง้มให้ดูนิดนึงก่อน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในอีกทีนึง รถคันนี้เป็นรถตู้นิสสันเออร์แวน แซด ดี สามสิบ ปี สองพันห้า ราคาที่ซื้อมาก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เข้ามาดูข้างในเขาตกแต่งน่ารักมากเลยเน้นไปที่โทนสีขาวเรียบๆ กับสีไม้ธรรมชาติ ดูสะอาดสบายตา อุปกรณ์ในรถก็เน้นประโยชน์ใช้สอย แต่ก็มีลูกเล่น เรียบเท่ ดูดีเลยแหละผนังด้านในรถเนี่ย เขาใช้เป็นไม้มาต่อกันแล้วทาด้วยสีขาวส่วนด้านบนก็เป็นสีไม้ธรรมชาติ เลยดูสว่างไม่อึดอัดเลย รายละเอียดการเดินไฟที่คุณภรรยาให้มา ก็ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยจ้า แอบดูใต้เตียง ข้างล่างนี้ยังเป็นที่เก็บของ พอยกที่นอนขึ้นก็เป็นโต๊ะได้อีกด้วย เรามาดูช่องเก็บของอื่นๆกันบ้าง ปึง ดึงออกมา ช่องเก็บของเขาก็ใหญ่ดีเหมือนกันเนาะ ส่วนชั้นล่างนี่ อ๋อ เป็นที่เก็บส้วมจ้า เออ ก็ดีนะ มีทุกอย่างครบครันเลย ตอนที่เราไปเนี่ย ระบบน้ำเขายังทำไม่เสร็จดี แต่ตอนนี้ใช้ได้แล้ว ทีแรกก็งงว่าอันนี้คืออะไร เป็นที่กดสบู่หรือเปล่า ไม่ใช่จ้า อันนี้เขาก็เป็นก๊อกน้ำเหมือนกัน นี่ เลิศไปเลย ยอมใจในการสรรหาของมาตกแต่งนะ ดูสวยมีสไตล์มาก มานี่จ้ะ คุณภรรยาจะมาแนะนำ แผ่นไม้ตรงนี้ดันขึ้นมาก็เป็นที่วางของได้ ส่วนแผ่นนี้ดึงออกมา มีที่ใส่เตาแก๊ส ดึงตรงนี้ออกมาอีก ก็วางของได้อีก เอ้า ตรงนี้ยังมีลิ้นชักได้อีกด้วย สุดยอดไปเลย ทั้งหมดนี้คือดีไซน์บายคุณภรรยาทั้งนั้นเลย ส่วนคนทำก็คุณสามีนั่นแหละ เราว่าตรงนี้เจ๋งมากเลยอะ อ่ะ เปิดมาแล้วก็สอนวิธีเก็บให้ด้วย พอขยายออกมาเนี่ย ใช้พื้นที่ได้เยอะมาก ไม่น่าเชื่อว่าพอหดกลับเข้าไปอ่ะ มันก็กลายเป็นตู้ใบเดียวเนี่ย ไปกันต่อที่ตู้เก็บของใต้ซิงค์นี่ จริงๆเขาตั้งใจจะเอาไว้ใส่ตู้เย็นนะ แต่ตู้เย็นยังไม่มา ก็เลยทำอย่างนี้ไปก่อน ตรงนี้ก็มีตู้ใส่ของได้อีกตู้หนึ่ง ใส่ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนทีวีนี่ก็สามารถจะพับให้ไปติดผนังได้ เวลาดูก็ยืดออกมาอย่างนี้ นอนดูสบายเลย เราว่าเป็นรถตู้ที่แบบ ออปชั่นครบ แต่งสวย ไม่ต้องหรูหรา เป็นสไตล์ DIY จะขับออกไปเปลี่ยนบรรยากาศนอนค้างคืนที่ไหนสักคืนสองคืน ก็ดีมากๆเลย รายละเอียดค่าตกแต่งค่าเดินระบบไฟฟ้า ระบบแอร์ ระบบน้ำ ทีวี เบ็ดเสร็จก็ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท แต่คือเพื่อนเราสองคนเขาทำกันเอง ก็ไม่ต้องเสียค่าแรงใดๆเลย อ๋อ แต่เขาไม่ได้รับทำรถนะ บอกไว้ก่อน ถ้าใครอยากจะติดตามเพื่อนเราสองคนนี้ แวะเข้าไปดูใน Facebook ของเขาได้ สายหมอกฟาร์ม มีผลิตภัณฑ์จากไก่ดำ เป็นฟาร์มออร์แกนิกแท้ๆ ไข่ไก่ดำสดๆ เลี้ยงเองดูแลเอง ใครสนใจก็แวะเข้าไปดูกันได้นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมาถึงตรงนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ